สวัสดีผู้เรียนทุกคนเลยนะครับผมในบทนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นในสายงาน Full Stack Web Developer กัน ก็บทนี้นะครับก็จะมาแนะนำก่อนเริ่มเรียนจริงนะครับเราควรจะไปเตรียมตัวอะไรกันบ้าง แล้วก็ทำความรู้จักเรื่องต่างๆพื้นฐาน แล้วก็มาดูเรื่องปัจจัยที่เราควรจะเรียนในสายงานนี้หรือไม่นะครับผมไปเริ่มที่ตัว Slides แรกกันเลยนะครับผมก็คือหน้าที่ของ Full Stack Web Developer เนี่ยมันจะประกอบไปด้วย สาม หมวดหมู่หลักๆนะครับก็คือของ Front End Back End และ DevOps นะครับผมซึ่ง Front End เนี่ยมันจะเป็นงานในการออกแบบหน้าตาเว็บไซต์นะครับที่ตอบสนองกับผู้ใช้งานโดยตรงนะครับผมในตรงนี้ก็คือจะมีทักษะเป็น keyword พวกนี้ต่างๆนะครับผมที่เราควรจะไปเรียนรู้นั่นเอง ซึ่งเครื่องไม้เครื่องมือส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกภาษา เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript แล้วก็ต้องมาเลือกพวกตัว framework ไม่ว่าจะเป็น React Vue Angular คืออันนี้อาจจะเลือกสักตัวใดตัวหนึ่งนะครับรวมถึงตัว Svelte แล้วก็อาจจะเรียนรู้วิธีการใช้เครื่องมืออื่นๆ อย่างเช่น Vite Sass เอส เอส จี อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ทั้งหมดเนาะ ดังนั้นคนที่จะทำงานในส่วนของตัว Front End เนี่ยอาจจะต้องไปเลือกนิดนึงว่าจะต้องใช้ภาษาอะไร แต่หลักๆแล้วนะครับจะเป็น เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript สาม อย่างนี้จะมีแน่นอน ส่วนหลังจากนี้อาจจะเป็นเครื่องมือเสริมนะครับที่เราต้องไปเลือกใช้กัน ทีนี้มาดูที่ตัว Back End นะครับผม Back End เนี่ยก็คือตามชื่อนะครับมันเป็นระบบหลังบ้าน ระบบที่จะไปทำงานเป็นเบื้องหลังต่างๆนะครับผม ซึ่งทักษะเนี่ยมันอาจจะมีบางอย่างสอดคล้องกับ Front End เพราะว่า Front End ก็ส่วนใหญ่นะครับจะต้องมีงานของ Back End เข้ามาด้วย แต่ยังไงก็ตามนะครับ Back End ก็อาจจะมีงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการทำเข้าสู่ระบบต่างๆนะครับผมในเรื่องการทำเรื่อง Database หรือว่าออกแบบพวกตัวซอฟต์แวร์มากกว่านั้นนะครับผมแล้วก็เครื่องมือที่ใช้ก็จะแตกต่างกันไปนะครับอย่างตัวภาษาโปรแกรมหรืออะไรเงี้ยนะครับก็จะต้องมีพวกฐานข้อมูลอย่าง เอส คิว แอล หรือ NoSQL ที่เราต้องมาเลือกใช้ สอง ตัวนี้ ส่วนของตัว Backend ที่เป็นภาษาเนี่ยหรือว่าในตัว Engine ต่างๆ อย่างตัว Node.js นะครับ พี เอช พี Python Golang C Sharp Java อะไรพวกนี้นะครับผมมันเลือกได้ค่อนข้างหลากหลาย ซึ่งพวกนี้นะครับมันจะเป็นเทคนิคในการใช้ตัว เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ กับ เอส เอส จี สอง ตัวนี้จะต่างกันนะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ ผมจะแนะนำว่าให้เราลองค้น เอส เอส จี วี เอส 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 อาร์ นะครับผม มันจะหมายถึงเป็นวิธีในการทำเว็บไซต์ในรูปแบบต่างๆนะครับผม ซึ่งทั้งสองแบบนี้มันก็จะมีปัจจัยในการที่จะใช้ภาษาโปรแกรมที่แตกต่างกัน โดยที่เจ้าตัว Front End เนี่ยก็คือจะใช้เป็น เอส เอส จี นั่นเอง ขณะที่ของ Back End ก็จะมี เอส เอส อาร์ เข้ามา แต่ถึงยังไงก็ตามนะครับผม งาน Back End เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ต่อเมื่อมี Front End ด้วย ดังนั้นนะครับทั้ง สอง ตัวนี้จึงเป็นทักษะที่สำคัญที่จะทำให้มีเว็บไซต์เว็บหนึ่ง Full Stack Web Developer จึงเป็นคนเดียวที่สามารถทำได้ทั้ง สอง อย่างนี้ และอย่างที่ สาม ก็คือ DevOps นั่นเอง DevOps ตัวนี้นะครับมันจะเป็นคนที่ดูแลพวกระบบเซิร์ฟเวอร์การนำไปใช้งานจริงระบบอัตโนมัติ แล้วก็ตรวจสอบปัญหาของตัวระบบต่างๆนะครับผม ตรงนี้นะครับก็คือทักษะที่มีจะแตกต่างกันไปเลย อาจจะไม่เน้นเรื่องการเขียนโค้ดเท่าไหร่ แต่ก็ต้องมีทักษะในการเขียนโค้ดและความเข้าใจเชิงโครงสร้างของตัวภาษาโปรแกรมต่างๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องมาตรวจสอบมาทดสอบระบบต่างๆ มาคอยแก้ไขปัญหาต่างๆ ออกแบบระบบอัตโนมัติต่างๆนะครับ หรือว่าทำสเกลที่แบบว่าเว็บไซต์มีโอกาสเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ งาน DevOps ก็จะเป็นงานที่พยายามทำให้ตัวระบบเนี่ยยังคงใช้งานได้ในขณะที่มีคนเข้ามาใช้งานมากๆนั่นเอง มันก็เป็นงานสุดท้ายนะครับผม ซึ่งงานนี้เครื่องมือที่ใช้ก็แตกต่างกันไปเช่นเดียวกัน ต้องใช้พวกระบบ Linux ต่างๆ Cloud Platform ต่างๆ พวก PaaS Service พวกนี้ต่างๆนะครับ ซี ไอ ซี ดี การใช้ Git และ Docker อะไรพวกนี้เนาะอ่าดังนั้นนะครับเครื่องมือทั้ง สาม ตัวนี้นะครับผมบางคนอาจจะเลือกเรียนไม่ไหวนั่นเอง ก็เลยเลือกเรียนแค่สายใดสายหนึ่งอาจจะเป็นแค่ Front End อย่างเดียว Back End อย่างเดียว หรือ DevOps อย่างเดียวก็ได้นั่นเอง แต่ถึงยังไงก็ตามนะครับผมก็แนะนำให้หลายคนเป็น full stack นั่นแหละเพราะว่ามันจะเปิดโอกาสให้เรานะครับนอกจากที่จะหางานได้ได้ง่ายขึ้นนะครับเรายังสามารถที่จะทำโปรแกรมอะไรเป็นของตัวเองได้ง่ายกว่าเดิมด้วยนั่นเอง ทีนี้เราไปดูที่สไลด์ต่อไปกันนะครับผมก็คือในส่วนของเส้นทางการเรียนเป็น Full-stack Web Developer เนี่ย อันนี้ผมจะมีเว็บไซต์เว็บหนึ่งที่ชื่อว่า roadmap dot sh นะครับผมแนะนำว่าเรากดคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับที่เว็บไซต์นี้ก็คือเราจะมีสายงาน Front End Back End DevOps และ Full Stack นั่นเองนะครับลองกดดูที่ Full Stack เลยก็ได้เนาะในตรงนี้จะมีเส้นทางในการกำหนดการเรียนรู้ให้เรานะครับผมว่าเริ่มเรียนจากภาษาโปรแกรมอะไรดี และเครื่องมืออะไรดีในการใช้งานต่างๆ การเรียนกับผมนั้นอาจจะมีเส้นทางการเรียนที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับผมแต่ยังไงก็ตามมันก็สอดคล้องในตรงนี้ ซึ่งถ้าใครรู้สึกแบบว่า full stack ไม่ไหว ก็ไปลองเรียนด้านใดด้านหนึ่ง แต่อันเนี้ย full stack เนี่ยเขาก็จะเริ่มไล่ตามลำดับนะครับ สอนจาก front end ก่อนนะครับผมแล้วก็ไปที่ back end แล้วสุดท้ายก็ไปที่ DevOps นะครับอ่ะแต่ยังไงก็ตามนะครับ การเรียนของผมเนี่ย ผมอาจจะสอน front end ในส่วนของ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript เสร็จปุ๊บ เอ็น พี เอ็ม จะยังไม่สอนนะครับ ข้ามไปใช้ Git React ก็ยังไม่สอนนะครับ Tailwind ซี เอส เอส ก็จะยังไม่สอนอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเอาไว้เรียนตอนหลังอาจจะเข้าใจมากกว่านั้นเป็นต้นนะครับผมก็คือมันอาจจะข้ามไปข้ามมาแล้วแต่คนออกแบบคอร์สเรียนเนาะโอเคครับก็ดังนั้นนะครับในเว็บเนี้ยมันก็จะเป็นเว็บหนึ่งที่จะกำหนดเส้นทางการเรียนให้เรารู้มากยิ่งขึ้นนะละกันนะครับเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องมือค่อนข้างเยอะ และเครื่องมือบางตัวเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องเลือกเรียนตามลำดับนะครับผมอันนี้ผมเข้าเว็บมาที่หน้า front end โอเค มันไม่โหลด refresh นิดนึงนะครับก็จะเห็นรายละเอียดในการที่เราจะต้องมาเลือกเนี่ยอย่างเลือก framework ตัวนี้นะครับเราจะเลือก React Vue Angular หรืออะไรดีก็มาลองดูกดคลิกดูที่เว็บไซต์นี้ได้นะครับเพื่อที่จะไปอ่านรายละเอียดนั่นเองว่า React คืออะไรเป็นต้นนะครับผมแต่ทั้งนี้นะครับเราจะไม่ค่อยเข้าใจอะไรเลย ถ้าอยู่ดีเราข้ามมาเรียนตัว React เราควรจะเริ่มไล่เรียนตั้งแต่ลำดับแรกนั่นเอง เราไปดูที่หัวข้อต่อไปกันนะครับผมสำหรับในสไลด์นี้ก็คือจะไปพูดถึงพวกเครื่องมือภาษาโปรแกรมที่เลือกใช้งานต่างๆเนี่ยจะดูจากอะไรนะครับหลักๆ แล้วแนะนำให้ลองดูจากเว็บไซต์หางานก่อนก็ได้นะครับก็คือค้นใน Google ไปเลยเนาะหางานเกี่ยวกับพัฒนาโปรแกรมหรือลองดูเว็บไซต์ของ Blognonjob ที่ผมมีให้เนาะเว็บนี้นะครับจะเป็นเว็บแรกๆที่ผมแนะนำให้มาดูว่าหลายบริษัทในตอนนี้ที่กำลังประกาศรับสมัครงานในประเทศไทยนั่นเองเพราะว่าหลายคนที่มาเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยก็อาจจะอยากเป็นพนักงานในบริษัทบริษัทหนึ่งเพื่อรับเงินเดือนที่สูงยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยเนาะก็ต้องมาดูนะครับว่าภาษาโปรแกรมที่เขาส่วนใหญ่กำลังจะใช้เนี่ยคืออะไร เบื้องต้นแล้วเราจะเห็นตัวแฮชแท็กนั่นเองนะครับผมมันก็เลยพอที่จะเดาได้นั่นเองนะครับว่าบริษัทเนี้ยเขาต้องการอะไรอย่างเนี้ย Junior Java Developer นะครับเงินเดือนที่ สองหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น ทักษะที่มีแน่นอนว่าเราสามารถกดคลิกเข้าไปอ่านดูได้นะครับว่า qualification เนี่ยคืออะไรอันเนี้ยนะครับก็เขียนสั้นมากแค่มีทักษะเกี่ยวกับภาษา Java เป็นต้นนะครับผมดังนั้นในตรงนี้ก็คือเรามาทำข้อมูลโดยเบื้องต้นในประเทศไทยเนาะว่า ส่วนใหญ่นะครับกำลังใช้ภาษาโปรแกรมอะไรในแต่ละบริษัท เราจะได้ไปเลือกเรียนภาษาโปรแกรมนั้นๆ เพื่อที่จะให้รองรับในการหางานของเราที่ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผม หรือว่าเราลองไปดูเว็บไซต์อื่นก็ได้นะครับ อย่าง JobDB JobThai อะไรอย่างงี้ก็มีอยู่หลายเว็บเนาะก็ลองกดดูแล้วก็ลองค้นหาสายงาน Full Stack หรือว่า Back End Front End หรือจะลองดูตามหมวดหมู่ประเภทงานก็ได้นะครับผมเพื่อที่จะไปศึกษาดูเนาะว่าในแต่ละบริษัทตอนนี้นะครับผมจะให้เราเลือกใช้ภาษาโปรแกรมอะไรนั่นเองนะครับก็ต้องไปอ่านดูเนาะซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษก็ลองใช้ Google Translate ช่วยแปลหน่อยก็ได้นะครับผมโอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์หางานทีนี้อันต่อไปนะครับก็เป็นเว็บไซต์ของ Stack Overflow นะครับผม Stack Overflow เนี่ยมันจะมี survey นะครับ survey ก็คือจะเป็นแบบสำรวจรายปี ซึ่งอันเนี้ยเขาจะมาสำรวจในกลุ่มนักพัฒนาโปรแกรมนะครับว่ากำลังเลือกใช้ภาษาโปรแกรมอะไร รู้สึกพึงพอใจกับภาษาโปรแกรมนั้นๆ หรือไม่นะครับก็คือดูเรื่องความนิยมนั่นเอง ความนิยมก็จะเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจที่ดีนะครับว่าเราจะเลือกอะไรเนาะดังนั้นนะครับถ้าเราไปลอง view survey result ดูนะครับผมในตรงนี้นะครับมันก็จะมีรายละเอียดตัวงานต่างๆ นั่นเองนะครับผมก็ในตรงนี้นะครับผมจะแนะนำไว้นิดนึงว่าเนื่องจากว่ามันเป็นอของสหรัฐเนี่ยจะเป็นคนมาตอบเยอะที่สุดเนาะก็คือตกประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของตัวแบบสำรวจนี้ทำให้ถ้าเราไปดูเกี่ยวกับงานนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเงินเดือนนั่นเอง เราจะเห็นว่าเงินเดือนเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับผมก็คือตั้งแต่แบบอ่าอย่างของ full stack ใช่ไหมครับ full stack จะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสามพัน นะครับ หกหมื่นสามพัน ดอลลาร์เนี่ยอ่าเงินเดือนของเขาเขานับเป็นปีนะครับผมดังนั้นปีหนึ่งเขาจะมีรายได้ประมาณ สอง ล้านกว่า ซึ่ง สอง ล้านกว่าตรงนี้นะครับถ้าเอาไปหาร สิบสอง แล้วก็เห็นเลขเงินเดือนที่ชัดเจนเนาะว่าเดือนหนึ่งเขาได้ประมาณแสนแปดแต่นั่นเป็น rate เงินเดือนของสหรัฐค่าเฉลี่ยของเขาที่มีการแข่งขันสูงนะครับผมถ้าเราอยู่ในประเทศไทยนะครับเงินเดือน rate มันอาจจะไม่ค่อยต่างกับทางอินเดียเท่าไหร่นั่นเอง ตรงนี้พอดีว่ามันมีให้เลือกตามประเทศด้วยนะครับผมประเทศไทยก็มีคนมาตอบนะ แต่ตอบไม่เยอะนะครับผมดังนั้นไปดูของอินเดียเนี่ยก็เห็น full stack เนี่ยมันจะเหลือแค่ หมื่น นะครับผมตัวเลขนี้อาจจะสมเหตุสมผลมากยิ่งขึ้นนั่นเองเพราะว่าถ้าลองเอา หมื่น นะครับ ยู เอส ดี เนาะเป็นหน่วยเงินของสหรัฐแปลงเป็นเงินไทยก็ตกปีละประมาณ สี่แสนกว่าบาท สี่แสนกว่าบาทเอาไปหาร สิบสอง นะครับก็คือจะเหลือเดือนละประมาณ สามหมื่นสี่พัน นะครับผมดังนั้นอันนี้จริงๆแล้วถ้าเราไปดูเว็บหางานก่อนนั้นก็จะพอเห็นแล้วแหละว่าเงินเดือนเริ่มต้นเนี่ยมันประมาณประมาณนี้จริงๆนะครับผมก็อันนี้เป็นของอินเดียเนาะยังไงก็ตามประเทศไทยมันก็อาจจะแตกต่างกันไปบางคนก็ได้เป็นแสนเหมือนกันนะครับผมก็ต้องไปลองศึกษากันดูเนาะ อ่ะดังนั้นอันนี้ก็คือมาดู insight ของเหล่านักพัฒนาโปรแกรมนั่นเองนะครับผมเป็นรายปีเนาะแล้วก็จะมีเว็บอื่นๆอีกนะครับก็คือ State of JavaScript นะครับผมอันเนี้ยจะเป็นสำหรับสาย JavaScript โดยเฉพาะเลยซึ่ง อ่าเวลาเราที่เป็น full stack web developer เนี่ยอันเนี้ยจะหนีค่อนข้างยากนะครับที่เราจะใช้ภาษาโปรแกรมนี้ซึ่งภาษาโปรแกรมนี้เครื่องมือมันค่อนข้างเยอะเขาก็เลยมีโพลโดยเฉพาะของทางนี้เลยนะครับผมแต่ยังไงก็ตามอันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยของผมเนี่ยมันยังไม่มาดังนั้นเราอาจจะไปดูโพลเก่าก็คือ สองพันยี่สิบสาม ไปดู view result อะไรเงี้ยนะครับก็ลองไปลองดูเนาะว่าตอนนี้เขากำลังเลือกใช้พวกตัว stack อะไรภาษาโปรแกรมอะไร library อะไร ก็ไปลองกดอ่านดูนะครับผม หรือว่านะครับไปดูของเว็บไซต์ StackShare StackShare ก็จะเป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับในการที่เราจะมาเลือกเครื่องมือตามเทรนด์นะครับผมอย่างอันเนี้ยภาษาที่อยู่อันดับหนึ่งเลยก็เป็นของ JavaScript อะไรเงี้ยนะครับลองลองก็อ่าของการใช้เครื่องมือพวก GitHub การใช้ Python Visual Studio Code อะไรอย่างงี้เราก็จะเห็นหลาย ๆ ตัวนะครับที่ อ่าเวลาที่เราเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็อาจจะได้ผ่านไม้ผ่านมือกับพวกภาษาโปรแกรมที่ติดอยู่อันดับต้นๆนั่นเองนะครับผมในเว็บนี้ก็จะเป็นอีกเว็บหนึ่งที่เข้ามาดู stack ต่างๆ ได้อย่างดีนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือจะเป็น r slash webdev อันนี้ก็จะเป็นของช่อง Reddit นะครับผมใน Reddit เนี่ยมันก็จะมีพวก subreddit ก็คือเป็นห้องพูดคุยต่างๆ ซึ่งห้องพูดคุยของ r slash webdev ตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดที่มีผู้คนคุยกันค่อนข้างเยอะ ในการที่เราจะมาหาอย่างเช่นนะครับสมมุติผมสนใจเรื่อง React ไม่แน่ใจว่าจะใช้ React หรือ Vue ดี มาค้นดูความเห็นของผู้คนอาจจะดีกว่าไปค้นดูบน Google ที่ไปดูบทความอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีเราไปอ่านบทความมันจะได้ความเห็นแค่คนเดียวนะครับผมแต่ว่าถ้าเรามาอ่านความเห็นในนี้นะครับเราเห็นคนที่คอมเมนต์ค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ถึงยังไงก็ตามเนี่ยโดยรวมๆแล้วนะครับมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้อะไรก็ได้ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยต่างก็สามารถที่จะพัฒนาโปรแกรมได้เช่นกันนะครับผมแต่ว่าประสบการณ์แต่ละคนอาจจะแตกต่างกันไปก็มาลองนั่งอ่านประสบการณ์ในตามความเห็นของชาวต่างชาตินั่นเองนะครับผมส่วนใหญ่อาจจะเป็นของชาวต่างชาติเนาะในของ Facebook ในประเทศไทยก็มีกลุ่มนักพัฒนาโปรแกรมอะไรเงี้ยนะครับผมก็ไปลองค้นดูได้ลองสอบถามในประเทศไทยดูก็ได้นะครับผมได้ความเห็นจากหลากหลายที่เนาะ ทีนี้นะครับผมถ้าไปดูในส่วนของ Stack Overflow เนี่ยที่มี survey ที่น่าสนใจนะครับผมหลักๆเลยนะครับก็คือเรื่อง programming scripting แล้วก็พวก Markup Language ก็คือเป็นพวกภาษาโปรแกรมต่างๆนั่นเองนะครับผมภาษาที่นิยมที่สุดนะครับก็จะเป็นของตัว เจ เอส หรือ JavaScript นั่นเอง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ผมเลือกใช้ภาษานี้แหละเพราะว่าผมเลือกใช้ตามเทรนด์นะครับถ้าเทรนด์ไหนที่มีค่อนข้างเยอะ มันก็บ่งบอกว่าในนั้นนะครับมันจะมีแหล่งข้อมูลค่อนข้างเยอะมีชุมชนค่อนข้างใหญ่ ความเติบโตที่ดีตรงนี้นะครับผมมันก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะใช้ภาษาโปรแกรมนั้นๆได้ดียิ่งขึ้นเพราะมีทรัพยากรในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยเยอะกว่านั่นเองตามจำนวนคนใช้งาน ลองๆก็ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส แต่ว่าภาษาโปรแกรมแต่ละตัวเนี่ยบางทีมีปัจจัยต่างกัน เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส เนี่ยไว้สร้างหน้าเว็บนะครับดังนั้นถ้า พี วาย หรือก็คือของตัว Python ตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นงานพวกทาง Database หรือว่างานที่ต้องเขียนโปรแกรมสคริปต์ขนาดสั้นที่จะดีกว่า เพราะว่ามันเขียนโค้ดค่อนข้างสั้น แล้วก็มีการจัดการ array ที่ดีอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับผมแต่ละภาษามันมีข้อโดดเด่นแตกต่างกันไปนะครับบางทีบางคนก็อาจจะใช้ภาษาเดียวในการทำงานเลยก็ได้ แต่ก็จริงๆอาจจะยากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราเป็น full stack เนี่ยต้องใช้เครื่องมือค่อนข้างเยอะ ในนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมที่มาดูเนาะว่าปัจจุบันเนี่ยเขาใช้ภาษาโปรแกรมอะไรกันนั่นเอง หรือว่าในส่วนของตัวฐานข้อมูลอะไรเงี้ยนะครับผมว่าส่วนใหญ่จะเลือกใช้อะไร ตอนนี้ผมก็หันมาใช้ PostgreSQL นะครับจริงๆก็เลือกใช้ตามโพถึงแม้ว่าในอดีตผมจะใช้ MySQL มาก่อนเป็นเริ่มต้นก็ตามนะครับแต่ทั้งสองตัวนี้มันใช้ทดแทนกันได้คำสั่งหลายอย่างค่อนข้างคล้ายกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ เอส คิว แอล มีการจัดการประเภทข้อมูลที่ดีอ่าของตัว PostgreSQL เนี่ยมีการจัดการประเภทข้อมูลที่ดีกว่าด้วยนะครับผมถ้าให้รีวิวสั้นๆนะรีวิวยาวๆลองไปค้นดูบน Google เอาละกันนะครับก็คือ Postgres อะไรเงี้ยนะครับ เอส คิว แอล versus MySQL อะไรเงี้ยเนาะก็ไปลองค้นศึกษาดูค้นดูบน Reddit หรือจะลองดูที่อื่นๆก็ได้นะครับผม โอเคครับผมก็ในตรงนี้นะครับก็จะมีอยู่หลากหลายวิธีที่เราจะไปค้นหา stack ที่เราใช้งานเนาะแต่ทีนี้นะครับถ้ามาเรียนกับผมเนี่ยจะมีอยู่เรื่องนึงคือการใช้ Integrated Development Environment หรือก็คือพวกโปรแกรมเขียนโค้ดต่างๆนะครับผมในตรงนี้นะครับหลักๆผมก็จะใช้ Visual Studio Code นะครับสองตัวนี้ชื่อคล้ายกันเลยเนาะตัวนี้ไม่มีคำว่าโค้ดมันเป็นคนละโปรแกรมนะครับค่อนข้างจะต่างกันถึงแม้ว่าในทางผลลัพธ์ก็คือเราเอามาเขียนโค้ดก็ตามแต่ตัว Visual Studio Code เราจะเห็นตัวเลขมันค่อนข้างกระโดดไปไกลเลยเนาะคนจะค่อนข้างนิยมตัวนี้มากที่สุดและผมก็เลือกใช้และก็ถ้าไปดูโปรแกรมเมอร์คนไหนๆก็ตามส่วนใหญ่ก็จะเลือกใช้ตัวนี้แหละนะครับผม โอเคครับดังนั้นก็จะเป็นอีกโพลหนึ่งเนาะหรือว่าในส่วนของ Operating System นะครับก็คือพวกระบบ โอ เอส ของ Windows Mac โอ เอส Ubuntu Android อะไรพวกนี้นะครับผมก็จะเห็นว่าสุดท้าย Windows ก็มีคนใช้มากที่สุดเนาะแม้ว่า Mac โอ เอส ก็จะมีคนใช้อยู่เยอะในระดับหนึ่งเลย จริงๆในสหรัฐเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น Mac โอ เอส นะครับผมแต่พอดีว่าถ้าเราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้ Windows กันเนาะแล้วก็ Windows เนี่ย อ่าหลายคนอาจจะใช้เป็น personal use นะครับก็คือใช้เป็นการส่วนตัวอาจจะไว้ใช้เล่นเกมแหละหลักๆนะครับผมเท่าที่เข้าใจแต่ว่าก็อาจจะมีหลายคนที่ก็ไปใช้ในทาง professional use นะครับก็คือจะเป็นพวกงานเขียนโค้ดอะไรพวกนี้นั่นเองแต่เราก็จะพอเห็นสัดส่วนอยู่เนาะว่ามันก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมในแต่ละระบบปฏิบัติการดังนั้นยังไงก็ตามเนี่ยเวลาผมสอนคอร์สเรียนผมจะใช้ Windows นะครับถ้าใครใช้ Mac โอ เอส วิธีการติดตั้งโปรแกรมหรือว่าการใช้งานอะไรบางอย่างอาจจะแตกต่างกันบ้างนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็คือผมอาจจะไม่ได้สอนครอบคลุมตรงนั้นหลักๆก็จะเลือกใช้ Windows นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว เอ ไอ นะครับตรงนี้ก็น่าสนใจหลักๆเนี่ยผมก็เลือกใช้ ChatGPT แหละในการสั่งงานทั่วๆไปนะครับสำหรับในการเขียนโค้ดต่างๆหรือว่าในการให้ไอเดียอะไรหลายๆอย่างเนาะอ่าทีนี้อ่าที่ลองลงมาอันนี้เขาพูดถึงแค่การเขียนโค้ดนะครับก็จะเห็นว่าหลายคนชอบ GitHub Copilot แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวเสียเงินนะครับผมก็ไปลองดูเป็นทางเลือกเนาะ Google Gemini ตัวเนี้ยจริงๆผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่มันดีตรงเรื่องตอบเร็วนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเขียนโค้ดไม่ค่อยดีมากนักถ้าเทียบกับ ChatGPT นะครับผมแต่ก็ถือว่าใช้เป็นบางงานได้นะครับ Bing เอ ไอ ก็โอเคนะครับผมก็ตัวเนี้ยนะครับไปลองดูกันเนาะใน เอ ไอ แต่ละตัวถ้าให้ผมพูดตอนก่อนตอนเนี้ยที่ผมใช้จะมีตัว Codeium นะครับเพราะว่ามันฟรีร่วมกับตัว ChatGPT ที่ก็ฟรีเหมือนกันคือผมสายฟรีก่อนนะครับแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งผมจะต้องจ่ายเงินเนี่ยในตัวนี้อาจจะไม่มีในตัวเลือกนะครับแต่ก็แนะนำไปก่อนคนกำลังพูดถึงกันเยอะเลยคือ Cursor นะครับ Cursor ตัวเนี้ยอ่าเข้าไปที่เว็บไซต์ cursor dot com ก็ได้นะครับมันจะเป็น เอ ไอ Code Editor นะครับผมเป็นเหมือนตัวโปรแกรม Visual Studio Code เลยแต่มันจะมี เอ ไอ ช่วยเหลือซึ่งปัญหาของมันก็คือเป็นเรื่องราคานั่นเองนะครับฟรีเนี่ยมันให้แค่สองสัปดาห์นะครับผมดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องจ่ายรายเดือนนั่นเองซึ่งรายเดือนก็ราคาแอบสูงนิดนึงนะครับสำหรับคนที่อาจจะอยากเขียนโค้ดเป็นงานอดิเรกเนาะดังนั้นถ้าใครรู้สึกว่าจะต้องเขียนโค้ดเป็นงานมือโปรมากยิ่งขึ้นตัวนี้เป็นทางเลือกแรกๆที่ผมสนใจนะครับผมที่จะมาลองใช้อยู่เหมือนกัน นะครับอ่ะดังนั้นนะครับถ้าเราเอา เอ ไอ มาช่วยใช้ในการเขียนโค้ดก็จะช่วยให้เราเขียนโค้ดได้เร็วยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นอีกตัว survey หนึ่งนะครับผมก็คือของทาง State of JavaScript ในนี้มันจะมีแบ่งเป็น tier list ให้เลยนะครับผม tier S นะครับก็คือเป็นระดับแบบเทพๆเลยที่เขา ประเมินจากผลลัพธ์ของคนที่พอใจคนที่รู้จักคนที่ใช้งานเป็นต้นนะครับผมดังนั้นเครื่องไม้เครื่องมือที่อยู่ในกลุ่มของบรรทัดแรกๆเนี่ยน่าสนใจทั้งนั้น ถ้าตอบเป็นการส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็ใช้ Vite ใช้ Vitest นะครับ พี เอ็น พี เอ็ม อ่ะตัวอื่นๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ลองแล้วก็ Astro อีกตัวนึง Astro ตัวนี้จะเป็น framework ตัวหลักๆที่ผมเลือกใช้เลยนะครับผมซึ่งอันนี้เขาแบ่งหมวดหมู่ไปด้วยเนาะว่ามันเป็นตัวสีม่วง ตัวสีม่วงตรงนี้หลายคนก็อาจจะรู้จักก็คือส่วนของตัว React เจ เอส ที่จะใช้ Next เจ เอส นั่นเองจะเห็นว่าคะแนนมันก็ดีนะไม่ได้แย่หรอกนะครับผมแต่ว่า Astro เนี่ยส่วนหนึ่งอ่ะผมรู้สึกว่ามันดีกว่าหลายอย่างในหลายๆเรื่องเดี๋ยวเรียนกับผมไปเรื่อยๆก็จะเห็นเองนะครับผม โอเคครับดังนั้นในตรงนี้มันก็จะแบ่งเป็นเกรดให้เราเห็นเลยเนาะว่าแต่ละเครื่องมือเนี่ยมันมีคุณภาพขนาดไหนนะครับผมหรือว่าในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็คือเวลาที่ผมสอนเนี่ยช่วงแรกๆก็จะสอนใช้ JavaScript ก่อนแต่ว่า JavaScript กับ TypeScript เนี่ยนะครับคือ TypeScript มันเกิดขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะทดแทนตัว JavaScript ที่มีปัญหาเรื่องตัว Dynamic Type ของมันเดี๋ยวเราไปเรียนเรื่อยๆก็จะเข้าใจนะครับผมแต่ทั้งนี้นะครับตัว TypeScript เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีความรู้เพิ่มเติมมีการ set up ตัวระบบเพิ่มเติมนะครับมันอาจจะยุ่งยากสำหรับบางคนที่อยากจะใช้งานแบบง่ายๆนั่นเองแต่เราก็จะเห็นโพลอยู่นะครับว่าหลายคนเนี่ยใช้ TypeScript ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากยิ่งขึ้นซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่พยายามจะใช้ให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่ก็แล้วก็ในส่วนของ JavaScript ที่จะใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะมีสัดส่วนค่อนข้างต่างกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองดังนั้นเดี๋ยวเรียนกับผมไปเรื่อยๆช่วงแรกถ้าสอน JavaScript เสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะเริ่มเข้าสู่ TypeScript แล้วหลังจากนั้นผมก็จะไม่กลับมาใช้ JavaScript กันอีกเลยนั่นเอง โอเคครับผมดังนั้นอันนี้ก็จะเกริ่นนำโดยเบื้องต้นกันก่อนนะครับผมว่าถ้ามาเรียน Full Stack กับผมเนี่ยจะต้องเจออะไรกันบ้างนะครับแล้วก็เตรียมตัวกันอย่างไรนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ทิ้งท้ายกันไว้หน่อยนะครับผมที่เว็บไซต์ของผมนะครับนครโค้ด ดอท คอม เนาะตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับผมก็ไปสามารถดูที่ตัวคอร์สเรียนฟรีดูที่สูตรโกงเขียนโค้ดอะไรอย่างนี้ได้นะครับผมก็จะมีแหล่งข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจนั่นเองซึ่งอันนี้ก็จะสอดคล้องกับตอนที่เรากำลังเรียนกับผมอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผม